สวัสดีค่ะ พบกับครูดาวาไรตี้ V2 นะคะ ตอนนี้ ครูดาพาทุกคนมาเที่ยวชมตลาดนัดตาดแคนซอย 14 นะคะ ทุกวัน อังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะ ก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมชมตลาดเขานะคะ ตอนนี้ขอเริ่มที่แผงปลาทูค่ะทุกคน หอมมาเลยค่ะ3แพ็ค100นะคะ ทุกคนตัวอ้วนๆนะคะ หน้างอคอหักของแท้นะคะ นี่นะคะ หอมมากเลยนะนึ่งใหม่ๆแน่ๆเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ นะแผงปลาทูตลาดตาดแคนนะคะ ทุกคนใครมาเที่ยวมุกดาหารอย่าลืมมาแวะเที่ยวชมตลาดนัดตาดแคนนะคะ มีหมดนะคะ ทั้งของสดของแห้งนะเครื่องปรุงนะหอมกระเทียมมีหมดนะคะ ทุกคนเลือกได้นะคะ ผลไม้ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะองุ่น นะ องุ่นละมุดส้มจี๊ดนี่ส้มจี๊ดส้มใหญ่มะม่วง โอ้โหมะม่วงเหลืองๆหมักเหลืองๆนี่โอ้ยเนาะโลเท่าใดนี่
โลละ30ครับ
โอเคทุกคนมะม่วงนะ ผลไม้ราคาแบบ จับได้เลยนะคะจับได้เลยนะคะ ลูกพลับ สวยๆนะคะ โอเคเดี๋ยวพา FC ชมก่อนนะคะ นะถ่ายคลิปนะคะมีผักผลไม้ปลาสดๆปลาเผามาแล้วนี่เผาของแท้เลยอยู่กลางแดดเลย <laughs> นะอยู่กลางแดดเลยนะทุกคนเผาของแท้นะคะ เป็นปลานิลเนาะ
สัก20 นาที
อันนี้สุกแล้วเลยแม่ เอาตัวใหญ่
ได้ครับ
อ๋อตัวเล็กบ่อันนี้ยังบ่เล็กบ่ อันนี้ชุดเท่าใดนี่ชุดนี่ชุด150ตัวเล็กก็ชุด100
120
120อ๋อเหลือ2ตัว ทุกคนปลาเผาน่าทานเหมือนกันนะคะ ตลาดนัดตาดแคนนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีค่ะทุกคนนะ มีผัก มีของป่าของอะไรแปลกๆนะหาซื้อได้เด้อนี่มะขามป้อมลูกใหญ่ๆเท่าลูกมะนาวเลย <laughs> มะขามป้อมมะขามป้อม นะเป็นถาดละ20นะพวก พริก ผัก นะ ราคาแบบ ราคากันเองกันเองบ้านๆนะทุกคนตลาดนัดตาดแคนนี่ มีผักเม็ดมันก็มีเด้อ นี่เม็ดผักกาดผักชี ผักกาดผักชีลาวผักชีฝรั่งผักชีไทย นะผักกาดผักชีลาวผักชีไทยทุกคนนะคะ โอเคนะเดี๋ยวครูดาก็ ดูไว้ก่อนนะหมายตาไว้ก่อนนะ <laughs> หมายตาไว้ก่อนขอพาชมนะอันนี้เขียงเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแกเนอะ <laughs> เนื้อสีมันแดงๆนะ โคแก่ อันนี้มีเครื่องในด้วยนะทุกคนโอ้ยน่ากินมากแต่เรา นะ กินผู้เดียวกินบ่ได้ดอกนะก้อย นะผลไม้มีหลายเจ้านะคะทุกคนนะคะ เนี่ยนะ กันเองกันเอง35 40นะคะทุกคนนะใหม่ๆ นะ หอย โอ้ยหอยตัวใหญ่ๆ หอย หอยตัวใหญ่ๆนะกินไม่เป็นค่ะกินไม่เป็น นี่กับข้าวหม้อก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เวลาแม่ค้าตั้งหลักเนาะ <laughs> นะ ให้แม่ค้าตั้งหลักหน่อย
จ้าจ้า
ปน
ป่นบ่มีแล้วป่นมันเบิดค่าเฮือนมันเขาเอาไปแล้ว
อันนี้ยังนี่ อันนี้
อันนี้ลาบเท้าจ้า
อ๋อลาบเทาทุกคน โอ้ ลาบเทาจักบ่ค่อยบ่ได้กินมาเป็น10 ปีแล้วบ่
โอ้ยแซ่บ
อีแม่
มดน่ะเต็มหม้อพะนะมานั่นมันเคลือดแล้วนะ
แม่บ่มีบุญแล้วก็หมดแม่ก็บ่ได้กินเลย อย่า ลาบเทานะคะ
ห้ามเข้าเอามาอยู่บ่
เอาแม่ค้าก็ยังเพิ่งมาเนาะ ไปเดินชมไปเรื่อยๆทุกคน อันนี้เป็นปลากุ้งหอยปูปลาไก่ แมงกะปูนะ นี่ปลาดุกนะทำให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนนะมาเดินตลาดตาดแคนนะคะ แถบเมืองใหม่นะตลาดตาดแคนซอย14เมืองใหม่ผักเยอะมากทุกคน ค่อยได้ยังหรือบัดนี้ค่อยได้แต่โครงไก่ <laughs> ผักเอาไว้ทีหลังผัก กินชิ้นๆเนื้อๆอุ้ยสะเดา10 บาททุกคน ปาด สะเดาใหม่ๆบัดนี้ยันอุดหนุนละบัดนี้เอาไว้ติดตู้ไว้เนาะ เจออีกแล้วทุกคน อีกใบเดียวพอละเด้อ เอา2 มัด เอาตุ้มๆนี่นะ เดี๋ยวอันไหนงามวะ อันนี้ก็งาม เดี๋ยวนะ โอ้ยแม่ค้าก็สร้างมัดเนาะ เนี่ยทุกคน นะเอา2 มัดอุ้ยหอมปลาแดก2 มัด ได้แล้วนะสะเดาค่ะสะเดาลวก2 มัดนะคะ โครงไก่ผัดไทยแล้วก็สะเดานะคะทุกคน เนี่ย มัดละ10 บาท20 บาทเนาะ ผักนี่10 บาทหมดเลยบ่ อ๋อบวบงูนี่ยี่เนาะส่วนมากจะ10 บาทไว้ก่อนเนาะ ผัก โอเคได้แล้วถูกใจสะเดาสะเดา โอเคเดินต่อเดินต่อนะ คือเรามาเร็วไงแม่ค้าเพิ่งลง นะ ต้องมาสัก5 โมงนี่นะจะพอดี หอมมาเลยค่ะทุกคนอู้กล้วย นี่แหละเขาเรียกกล้วยอย่างเนาะ
10 บาทจ้ะตรงนี้ก็มีได้ถั่วจ้า เอาถั่วเอาถั่วพ่อตะไคร้
บ่เอาบ่ตะไคร้ <laughs> โอ้ย นะจ่ายเงินแล้วเนาะ
เป็นน้ำพริกบาทจ่ายเงินก่อนหน่อยเนาะ
โอ้ย มีทุกอย่างเลยทุกคนนี่กล้วยพริก อย่างถุงละ5 บาทเอ้ยหมอมี5 ดอก10 บาทขึ้นเนาะ
10 บาท10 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 บาทขึ้น
10 บาทขึ้นค่ะทุกคนเห็นไหม ถั่วตะไคร้พริกโอ้ยหอมมะกอก
หอมมะกอกมะกอก10 บาทจ้ะ
นะนี่มะกอกป่าทุกคน
ออกบ้านเรา
นะ มะกอกบ้านกล้วยเด้
กล้วย20ไปเลย
มันอันนี้กล้วยยังนี่
อันนี้ก็อีตอจะหอมหวาน
กล้วยอีตอ กับ
บ้านกล้วยโบราณ
กล้วยส้มคืออันใหญ่บ่แม่น
มันคล้ายกล้วยหอมทอง
ไข่ผสมกับกล้วยหอมทอง
มันก็ไข่
อ๋อทุกคนอีตออีกละเจออีตอเขาแล้วก็ได้ยินที่ตลาดลาตี้มาเทือนึง
แบบไหน เอาไปลูกนอก เอาไปลูกนอกไปให้ลูกนอก
อ๋อหวีละ 20เอาโลดวันนี้
นอกเอารุ่นนี้อ่ะ
กล้วยอีตอ ได้ยินรอบที่2ละอีตอ
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
นะโอ้ทุกอย่างเลยนะทุกคนแผงนี้ มาแล้วจบเลย <laughs> นะจะทำแกงทางอ่อมนะแผงนี้จบเลยค่ะทุกคน
เอาลูกเอาถุงไงมาลูก
ผักโอ้โหถั่วสดๆเลยนะ เดี๋ยวเดินชมก่อนนะคะ พา FC ชมตลาดก่อน นะ ผักเยอะมากทุกคน ผักเยอะมาก นะ ผักแผงนี้นะจบเลยค่ะนะ เริ่มต้น10 บาทขึ้นนะคะ เริ่มต้น10 บาทขึ้นเลยแต่ตรงนี้มันเป็นกุ้งหอยปูปลา นี่โอ้ยอันนี้ก็เหลือให้เพิ่นมัดหนึ่งเนาะ อุ้ยมีอยู่หมูเพิ่นมีอยู่ <laughs> หนัง นี่หนังจี นะคะ หนังยังบ่ทันจีนะคะเข้าบรรยากาศหน้าหนาวมากๆเลยทุกคนนะ นะ หนังจีหนัง นะ พิงไฟจีน้ำจีหนังเข่าจี40น้ำ นั่น ปูหอยปู หัวหอย โอ้ยมาเจ้านี่ก็จบเลยเด้อนี่เฮ็ดบด ป๊าดทุกคน
ถุงละ20
เอาไว้ทำซุปเนาะนี่เนาะเพิ่นหั่นให้เรียบร้อยก็มีเด้อถ้าผู้ใดขี้เกียจล่อนะ อัน โอ้ยขออนุญาตจับได้บ่
จับเลยค่ะ
เขียดหยัง
เขียดจะหน้าเขียดใต้เข้านะ
โอ้ยเขียดจะหน้าตัวน้อยแท้ นะ
ว่างก่อนก็ได้ครับแต่บ่ลืมอย่าลืมเด้อแหละ
ทุกคน เขียดจะนานะคะเขียดจะนานะคะ อันนี้บ่แม่นสีเสียดเด้
ผักอีส้มดัง
พักอีสุ่มนะเอานี่นะของพื้นเมืองพื้นเมืองเนอะพึ่ง ปาดพึ่ง อันนี้ยังดิบอยู่นะ
ยังสดๆอยู่ครับ
อ๋อขายเป็นชิ้นดิ
ชิ้นละ 50
ครับชิ้น 50 บาท
ชิ้นละ50 บาททุกคน มันคืออยากกินแท้ อันนี้ตัวอ่อนนะไม่ใช่ตัวไอ้นั่นมันนะ
เอาไปห่อไปตองแล้วก็ปิ้ง
อันนี้คือตัวอ่อนนะ ไม่ใช่น้ำหวานมัน
ใบตองปิ้งไฟกับแซ่บ
ถ้าน้ำหวานคือตัวนี้ เนาะที่มันเป็นน้ำหวานๆนะ ถุงร้อยทุกคนถ้าเป็นน้ำหวานด้วยเนี่ยถุงร้อยนะ
แดงครับถุงละ 100 นี่จะตัวแม่ล้วนๆครับบ่ต้องย่านมันสิมีตัวผู้เพราะว่าเหลืองมาแล้ว
อันนี้ตัวอ่อนมันชิ้นละ 50 เอาไปหมก บ่แยกผู้แยกเมีย
แม่นครับ
ตัวเมียแพงเนาะ
มันมีไข่พร้อมครับเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ อ๋อ อ้าว กุ้งหอยปูปลามัดเจ้านี่เด้อนะตลาดตาดแคนนะทุกคน
มันไม่กัด
นะ โอ้ นี่กบ เขาทำให้หมดนะทุกคนเผือก
แต่เนี่ยเพิ่นบ่อยากได้คั่วโลดดอกกันเนี่ยบ่อยากได้
บะกอ อุ้ยกบเขาก็ทำให้เรียบร้อยนะเนี่ยนะเอาไปย่างเองเลยนะ นี่ถั่วใส่แกงบักกะโบกโอ้ยมีหมดทุกอย่างค่ะทุกคนเจ้านี้นะคะนะตลาดนัดตาดแคนวันพฤหัสนะคะซอยตาดแคนซอย14นะ มีกบ มีเขียดมีหัวหอยมีหอยตัว นะมีปู <laughs> นะนี่วันนี้พิเศษมีผึ้งด้วยนะทุกคนมีทั้งน้ำผึ้งและก็ผึ้งอ่อนนะคะแต่ว่า มันเป็นสดๆนะซื้อแล้วต้องเอาไปทำเองค่ะนะคะเขาไม่ได้ทำสุกนะคะ
อันนี้น่ะ 204ครับ
อันนี้เป็นของเป็นอาหารสดเด้อนี่ซื้อแล้วต้องเอาไปทำต่อที่บ้านนะคะ
โลครึ่งละ 24
โอเค นะคลิปนี้ขอจบไว้กับแผงอาหารสดอาหารป่านะ วันนี้เจอขอหยุดไว้กับน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งหวานหวานผึ้งอ่อน นะสวยๆนะคะกับ เดิน ชมตลาดนัดตาดแคนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่กลัวเหรอ นี่ก็มีหอยนั่นน่ะไม่กลัวเหรอ คันแนวเพิ่นอยากได้นั่น
ขอบคุณค่ะ
คันแนวเพิ่นอยากได้น่ะเพิ่นแล่นใส่โลด